สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
言い出せなかった言葉が頭をよぎる。少し背伸びしたら届いたはずなのに、素直になれず今も昨日を抱きしめる。Oh baby darling, make it happen if it's good to you. Oh baby darling, someone's taking me higher, higher.
มาตามผมเข้ามาเลยครับ
Oh baby darling, make this precious moment. Why can't you?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร และขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรอยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะภูมิภาคจูบุที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
忘れないそれでも。
ถ้าพูดถึงเมืองมัตสึโมโตะสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คนั่นก็คือปราสาทมัตสึโมโตะสร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 1504 ในยุคเอโดะเป็นปราสาทที่สวยติดอันดับ 1 ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่น และเป็นปราสาทแห่งเดียวครับที่สร้างอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบ ซึ่งปราสาทปกติของญี่ปุ่นนั้นจะสร้างขึ้นบนเนินเขาความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งให้สังเกตที่สีของปราสาทครับ ซึ่งจะมีความทะมึนแล้วก็ดูน่าเกรงขามมากๆ อันเนื่องมาจากยุคแห่งการสร้างนั้นเป็นยุคที่ซามูไรกำลังเฟื่องฟูมากๆครับจำเป็นต้องมีการสร้างให้ดูเคร่งขรึมดูน่ากลัวเล็กน้อย ภายในปราสาทแห่งนี้นั้นในปัจจุบันได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของปราสาท ซึ่งความพิเศษก็เห็นจะเป็นกลไกในส่วนต่างๆของปราสาทที่ใช้ในการต่อสู้กับข้าศึกในอดีตนั่นเองครับ นี่คือชั้นสุดท้ายครับ ชั้นสูงสุดชั้น 6 ครับ จัดได้ว่าเป็นจุดสังเกตการมองได้ทั้งหมดเลย 4 ทิศนะฮะสามารถดูความเคลื่อนไหวข้างล่าง เกิดเหตุไฟไหม้ต่างๆนานามันมีการซ่องสุมกำลังพลกันหรือเปล่า เห็นแต่ระยะไกลแล้ว แบบนี้ถือว่าอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่เราได้เข้าไปสัมผัสปราสาทมัตสึโมโตะกันไปเป็นที่เรียบร้อย ผมยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่ไร่ไดโอวาซาบิครับและไร่วาซาบิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นก็คือไร่นี้นี่เอง เรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของวาซาบิที่หล่อเลี้ยงคนในประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับลักษณะการปลูกลำต้นจะเป็นอย่างไรเขาเอามาทำอะไรกันบ้างวันนี้สมุดโคจรจะสอนคุณผู้ชมแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวครับแต่บอกสักเล็กน้อยเดินแบบนี้แดดค่อนข้างแรงเราอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายๆต้องระมัดระวังกันสักเล็กน้อยครับแต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับผมผมได้ทำประกันภัยการเดินทาง Travel Guard ที่จะคอยดูแลและออกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งแบบผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกในต่างประเทศให้ถ้ายังไม่หายต้องกลับไปรักษาตัวกันต่อที่เมืองไทยเขาก็ออกค่าใช้จ่ายให้เราเราก็เดินทางท่องเที่ยวได้อย่างอุ่นใจและมีความสุขอย่างแน่นอน
危ないと知りながら渡った橋で折れたヒール。
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมลงมายืนอยู่ในสถานที่ปลูกวาซาบิเป็นที่เรียบร้อยแปลกตามากๆคือเข้ามาเนี่ยมีการขึงสแลนกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขวางลำน้ำอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมและผมก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูทลงมาเดินลุยอยู่แบบนี้ลงมาทั้งทีหนึ่งต้องคุยกับคนที่มีความรู้สักหน่อยครับอยู่ข้างๆผมตรงนี้คุณโคซากะซังครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจ๊อบ
ถามก่อนเลยครับทำไมเราถึงลงมาปลูกวาซาบิกันอยู่กลางแม่น้ำแบบนี้ครับ
ก็คือนะครับน้ำนะได้มาจากหิมะที่ละลายและไหลลงมาจากเทือกเขาแอลป์นะครับ ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ และน้ำที่ไหลมาเนี่ยยังคงอุณหภูมิเดิมไว้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เราจึงเลือกปลูกวาซาบิกันที่นี่แหละครับ และขั้นตอนการปลูกนะครับ ก็เพาะต้นกล้าจากเมล็ด ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งปีเลยทีเดียว หลังจากต้นกล้าเจริญเติบโตขึ้นนะครับ เราก็จะย้ายมาปลูกกันที่นี่ ใช้เวลาอีก1ปีครึ่งนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะครับ
โอ้โห นี่ใหญ่ฮะแล้วหนักนะคุณผู้ชม ลักษณะมันก็จะมีรากแบบนี้ใบของวาซาบิคล้ายๆกับใบบัวบกบ้านเราอะแต่ว่าใหญ่กว่ามากถ้าเกิดในเมื่อเรานำลำต้นไปฝนทำเป็นวาซาบิแล้วลักษณะของพวกก้านใบแบบนี้เอาไปทำอะไรได้อีกบ้างซึ่งคนญี่ปุ่นก็นิยมบริโภคบริเวณส่วนของก้านใบวาซาบิมากๆเช่นเดียวกันเอาละครับตอนนี้ได้ต้นวาซาบิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองชิมดูก่อนว่าสดๆแล้วรสชาติมันเป็นอย่างไร สดจากไร่ปลอดสารพิษมากินได้ มีกลิ่น วาซาบิไม่เผ็ด เผ็ดแล้ว น้ำตาจะเริ่มไหลแล้วเนี่ย
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหนือใครในทุกมุมมอง สนับสนุนการโคจรโดย บัตรกดเงินสดยูเมพลัสจำเป็นเมื่อไหร่ก็พร้อม อดทนมุ่งมั่นให้กับการเรียนที่สำคัญรู้จักหาตัวช่วยเพปทีน Genius Generation AIS ชีวิตในแบบคุณ
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังอยู่ที่ไร่ไดโอวาซาบิจังหวัดนากาโนะประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่เราได้เห็นเจ้าต้นวาซาบิแบบสดๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นจากนี้เราจะมาดูกันต่อครับว่าหลังจากเก็บเกี่ยวกันแล้วเขาเอามาทำอะไรกันต่อครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากได้ผลผลิตมาเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมแบบง่ายๆก่อนแยกใบแยกรากออกจากกันพอแยกเสร็จปุ๊บแยกก้านใบก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครบทุกส่วนเลยทีเดียวนี่แค่ส่วนแรกเท่านั้นหลังจากนี้ครับนำไปแปรรูปจะทำอะไรในวันนี้เดี๋ยวตามผมมาครับ ขณะนี้ผมเข้ามาภายในห้องสอนทำอาหารเป็นที่เรียบร้อย คนที่ยืนอยู่ข้างๆผมวันนี้คุณตาซังครับ วันนี้จะเป็นคุณครูจะมาสอนเรา วันนี้เราจะมาทำวาซาบิดอง อ้าว ฟังดูแล้วเอ๊ะ มันแค่เป็นของดองทำง่ายๆหรือเปล่า ลองดูกันก่อนดีกว่าครับว่าเราจะเริ่มจากยังไงได้บ้าง ขั้นแรกสไลด์สึก่อน กลิ่นนะคุณผู้ชมนะกลิ่นมันจะฉุนนำขึ้นมาเลยตอนนี้ แล้วก็ซอยให้เป็นละเอียดแบบนี้ ช่วยถามคุณครูผมนิดนึงว่าเมื่อยไหม ที่ยืนถืออยู่นะ และขั้นตอนต่อไปของการทำวาซาบิดอง คือการเอาเกลือเทผสมไปกับวาซาบิ พร้อมทั้งคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเอาไม้มาทำการตีให้ละเอียด หลังจากนั้นนำไปคลุกกับเครื่องปรุงที่มีส่วนผสมของสาเกคัตสึโชยุ และน้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว ลักษณะดูจะคล้ายๆกับครีมที่มีความเหนียวยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ ถ้าบ้านเรานะคุณผู้ชมนะ กินเหมือนนี่ ข้าวหมาก โอเคไหม โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย มาวางบนกระดาษใสๆแบบนี้ แล้วก็ให้พับเป็นสามเหลี่ยม วางไว้ให้เรียบร้อย เอากล่องมาบล็อกสึ ใส่เข้าไป นี่ครับคุณผู้ชมได้เรียบร้อยแล้ว กลับไปบ้าน 2 วันกินได้ นี่คือเรื่องราวของวาซาบิ ถ้าพูดถึงวาซาบิ นึกถึงประเทศอื่นไม่ได้เด็ดขาด นอกจากประเทศญี่ปุ่น อีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอีกเหมือนกัน อันนี้ผมว่าคนไทยต้องชอบมากๆ เช่นเดียวกันครับ ตามผมมาเลยเด็ดแน่นอนครับ และสถานที่ที่ว่านี้ต้องใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อเดินทางไปยังเมืองอีดะ พอถึงสถานที่ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกเป็นระยะทางหลายร้อยเมตรกันเลยทีเดียวครับแหมคุณผู้ชมครับ แบบนี้รู้สึกเหนื่อย และมีอาการปวดบวมบริเวณกล้ามเนื้อข้อเท้าทำให้ผมต้องเรียนถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรสักหน่อยครับว่าอาการแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นอาการเอ็นข้อเท้าฉีก หรืออักเสบหรือเปล่าครับ คุณหมอครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณจ๊อบครับได้ข่าวว่า ไปเดินเก็บไร่ที่วาซาบิที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็มีการบวมของข้อแล้วก็เจ็บข้อเท้ามาใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยมากมักจะมีประวัติข้อเท้าพลิกหรืออะไรนำมาก่อนจากนั้นมีการฉีกขาดของเอ็นรอบๆข้อทำให้เกิดการบวมของข้อเท้าได้ส่วนสาเหตุอื่นๆก็มักจะเกิดจากการระคายเคืองของเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆข้อทำให้เกิดการบวมขึ้นมาก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการอักเสบว่าอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกสาเหตุอื่นๆที่เราพบได้ก็เช่นการสวมรองเท้าที่มีการคับเกินไปหรือหลวมเกินไป แล้วก็การเดินเยอะๆทำให้มีการเสียดสีของบริเวณถุงน้ำรอบผิวข้อทำให้เกิดการบวมและปวดขึ้นได้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยการรักษาเบื้องต้นควรจะประคบเย็นในช่วงวัน2วันแรกนะครับจากนั้นทานยาลดการอักเสบเพราะว่า2วันแล้วยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์สาเหตุการบวมอื่นๆที่เราพบได้อีกก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคเกาต์โรคหัวใจโรคไตมีการดื่มหรือการสังสรรค์มาก่อนหน้าทำให้มีการกระตุ้นของโรคมากขึ้นพวกนี้ก็มักจะมาด้วยการตื่นเช้ามามีการบวมที่ข้อเท้าทันทียังไงหมอขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าต้องเดินทางอีกเยอะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับคุณจ๊อบครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอนและที่ผมเดินทางขึ้นเขามาเหนื่อยยากอันเนื่องมาจากว่าบนเขาแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ครับมันคืออะไรนั้นคนที่จะเล่าให้เราฟังยืนอยู่ข้างผมตรงนี้แล้วครับอีโต้ซัง
สวัสดีตอนบ่ายๆอากาศร้อนๆแบบนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บุคคลคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มฟาร์มแห่งนี้มีชื่อว่าซังวะฟาร์ม
ก่อนอื่นนะครับขอต้อนรับเข้าสู่สังวะฟาร์มของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมไร่ของผมช่วงนี้ช่วงที่บลูเบอร์รี่ออกดอกออกผลและอร่อยมากเลยแหละครับอยากให้คุณจ๊อบได้ลองชิมว่าบลูเบอร์รี่สดๆจากไร่จะรสชาติจะเป็นยังไงใช่ครับกินให้อิ่มเลยนะครับแล้วใส่กระป๋องนี้ด้วยเอาให้พูนๆเลย
โอ้ ครับ ไอ้นี่ให้ด้วย โอ้ พูนให้เลยนะโอเค
แต่ประคองดีๆนะครับว่าของดีๆตกไปเสียดายแย่เลยครับ
อ๋อถือมาอย่างดี แม่แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วสิครับคุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปลุยเก็บบลูเบอร์รี่ครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 Travel Guard เริ่มต้นทุกการเดินทางด้วยประกันเดินทาง Travel Guard
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเก็บบลูเบอร์รี่ภายในซังวะฟาร์มจังหวัดนากาโนะประเทศญี่ปุ่นครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้คุณลุงพาเข้ามาในอาณาจักรของบลูเบอร์รี่ นี่ทั้งหมดนี่คุณลุงก็ปลูกไว้ 3,000 กว่าต้น เก็บกินได้เต็มที่สอนหน่อยครับว่าเราจะเลือกยังไง
เชิญเลยครับ ลูกไหนที่เป็นสีดำแสดงว่ามันสุกแล้วรับประทานได้ แล้วก็เก็บแบบนี้ครับ
ไหนสีแบบนี้
หมุนหมุนลูกมันออกมา เก็บมาให้เต็มมือนะครับ แล้วก็กินให้หมดเลยทีเดียวครับ
เข้าเลยนี่คือผลที่พร้อมเก็บกินนะฮะ และที่สำคัญกินได้เลยครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วย มันหวานนำมีเปรี้ยวแซมมาหน่อยๆ
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นที่รสชาติต่างไปครับ
ไปอีกรสชาติหนึ่งด้วย
ทางนี้เลยครับ
นี่มานี่มานี่มานี่
รสชาติของต้นนี้จะแตกต่างออกไปครับ ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้มาจากต้นเดิม อันนี้ของต้นใหม่ หวาน ฉ่ำ ชื่นใจถ้าให้เลือกระหว่างต้นนี้กับต้นนั้นคุณผู้ชมจะกินต้นไหนครับ <laughs> กินมันทั้งสองต้นนี่แหละ <laughs> ภายในซังวะฟาร์มแห่งนี้จะมีการปลูกบลูเบอร์รี่เอาไว้ถึง 30 สายพันธุ์กันเลยทีเดียว ทุกสายพันธุ์ราคาขายเท่ากันหมดครับ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบรสชาติแบบไหน อิโต้ซังก็บอกกับผมว่านอกจากเก็บกินแบบสดๆได้แล้ว ยังสามารถนำไปแปรรูปได้อีกด้วย ที่ว่าแปรรูปได้นั้นจะเป็นอะไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้เต็มถ้วยแล้ว อีกหนึ่งมือ โอ้
カーテンシャットを開けて空を見
ผมมีเพื่อนสื่อมวลชนคุณน้อง นี่คุณน้องก็จะมาร่วมกันทำแยมบลูเบอร์รี่ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือคุณครูของเราอิโตซังอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมก็คือบลูเบอร์รี่ที่คุณจ๊อบเก็บมาค่ะ เทใส่ลงหม้อเลย
คุณครูไม่พูดพร่ำทำเพลงครับให้นำบลูเบอร์รี่นี่มาใส่เข้าไป
ใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ
คุณน้องใส่เลยหมดเลยนะนี่ไงนี่คลุกเคล้าเลยคุณน้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นบลูเบอร์รี่เชื่อมคุณน้องมาคนละลูกเครื่องน้ำตาล
เอานะ
โออิชินะ และขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเอาบลูเบอร์รี่ที่เก็บได้ไปเคี่ยวไฟจนเหลว จากนั้นเอาไปคนต่อในน้ำเย็น เพื่อให้บลูเบอร์รี่ที่ได้นั้นมีการเกาะตัวกันจนเป็นเนื้อแยม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แม่คุณผู้ชมครับ ไม่นึกเลยครับว่าการทำแยมมันจะง่ายขนาดนี้ เรียกได้ว่าเพลิดเพลินจริงๆครับกับการเข้ามาสัมผัสภายในซังวะฟาร์มและถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่แต่มีเวลาน้อยทางฟาร์มก็มีสินค้าแปรรูปไว้จำหน่ายให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาละครับและจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งภายในจังหวัดนากาโนะแต่จะเป็นที่ไหนนั้นรีบตามมาเลยดีกว่าครับ เอาละคุณผู้ชมครับจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นไป 2,612 เมตรเพื่อไปสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติและเส้นทางที่ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นไปนั่นก็คือโลฟเวย์จูโอเอลฟ์โคมะกาตาเกะซึ่งเป็นโลฟเวย์ที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น 1 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 นาทีด้วยกันวิวทิวทัศน์มันจะเป็นอย่างไรจะสวยงามมากขนาดไหนขึ้นโลฟเวย์ไปสัมผัสกับทิวทัศน์ด้านบน
君の瞳に映るのは春の日差し、それとも秋の
โอ้โหคุณผู้ชมอากาศเย็นสบายดีมากๆครับประมาณ 12 องศาเมื่อหลายล้านปีที่แล้วพื้นที่บริเวณนี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นกลาเซียหรือว่าเป็นธารน้ำแข็งนั่นเองครับทำให้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกลายเป็นแอ่งกระทะแล้วก็รับความเย็นได้ตลอดทั้งปีในฤดูหนาวเนี่ยฮะคนนิยมขึ้นมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากๆบางคนถึงกับทำเรื่องขอขึ้นมาจัดงานแต่งงานกันบนนี้เลยทีเดียวลองหลับตานึกสิครับว่าความงดงามที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้ในยามที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและมันจะสวยงามมากถึงขนาดไหน
太陽を目指して伸びるあの木々の葉のように生きて。
และนี่แหละครับความสวยงามของเทือกเขาโคมะกาตาเกะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดนากาโนะต้องขอบอกครับว่าคุณผู้ชมไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศญี่ปุ่นยังคงไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอีกหนึ่งเมืองสำคัญนั่นคือเมืองนาโกย่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณจังหวัดกิฟุจังหวัดนากาโนะเมืองนาโกย่า Quality Express การบินไทย UCI Corporation อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปแล้วกลับมาร่วมค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจของการอยู่ร่วมกันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์และเทคโนโลยีได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่ากิจกรรมในวันนี้ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรบวกกับแดดที่ค่อนข้างจะแรงมากๆเพราะฉะนั้นเราควรป้องกันไว้ก่อนโดยการบริโภคสารอาหารประเภทโปรตีนที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและสมองด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้ก็ลุยได้อย่างเต็มที่ครับ
かなぬくりが
ไม่รู้ อยากลอง ฟังฟัง ฟังฟัง คุณมันจะมีสักกี่ครั้งในชีวิต ที่คนจะได้ลงมายืนอยู่ในไร่วาซาบิอ้างกว้างๆอ้างกว้างก่อน เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันคือความภาคภูมิใจของเราบูม